อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกันอีกเนาะครับทริปนี้เนาะครับเนาะ เอามาตีปลาสูดเอาตายายเพิ่นนี่มาจะเอาเพือกเอาหญ้าเนาะครับเนาะ ปลาโท หญ้าหนองหานเฮานี่ เอาสิมาตีปลาสูดอยู่แถวนี้แหละครับ เบิ่งโน้เบิ่งโน้นี่ มีพี่น้องชาวประมงท่านหนึ่งเพิ่นว่าไอ้ปาน เจ้าเอาเหยื่อปลาสูดเอา อันนั้นมาอยู่บ่ เอามาอยู่ครับเอามาอยู่ เดี๋ยวสิขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้เนาะนี่นะโอ้โห คือใกล้แท้ครับ นี่ เอาสีเหยื่อเอาเหยื่อปลาข้อออกครับท่านผู้ชม มาเอาเหยื่อเป็นเหยื่อปลาสูดแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับจักสิได้บ่ได้ละนี่ก็ลองทุกอย่าง เอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง โอ้คือบ่อยากงามแท้เลย เดี๋ยวหา ตัวที่มันงามๆจักหน่อยครับ หาตัวมันงามๆนี่บักแฉลบแฉลบนี่แหละนี่ เหยื่อครับท่านผู้ชม นี่ต้องเล่นบักนี่ครับ นี่ ลองเบิ่งครับนี่สีมาลองเบิ่งบักนี่ครับนี่ เบิ่งโน้นนี่คืออยู่บ่ เอาลองเบิ่งครับลองเบิ่งบางเทื่อมันมีตัวกลัวใส่เนาะ ขออนุญาตใส่เหยื่อจักหน่อยครับ ใส่ไว้หลายก็เพราะว่า ปักมือได้ท่านผู้ชมไหม มาครับนี่มาลองเบิ่งครับท่านผู้ชม ได้คืออยู่บ่พี่น้อง คือสิได้กินปลาอยู่บ่ โอ้มีงูกินเขียดได้ครับ มีงูกินเขียด เกาะสาลายแล้วครับ เกาะกกไม้ครับเกาะกกไม้ โอ้ ฟังเสียงนกเสียงหนูเสียงงูกินเขียดครับ เฮ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงคุณนะงูกินเขียดได้
ได้จะโตแล้วปาน
ยังครับยัง เพิ่งมารีวิว ฝนมันตก ก็เลยมา
ก็สิจำบ่ได้ดอกเนาะถ้าบ่ได้แต่งหน้าเนาะ
จำบ่ได้ได้จำบ่ได้ได้
โอ้ก็ยังถ่ายรูปให้อยู่มือตอนอยู่ในโรงเรียน
โอ้ยคุณครูบอก โอ้ย มาดคุณครูกับมาดอัน ชาวประมงมันคนละอย่างเลยเนาะเฮ้ยพี่เด็กโทษแล้วเอามันเสื้อคนละอันเนาะอันนั้นคุณครู คุณครูศูนย์เด็กเพิ่นก็เป็น ชาวประมงได้พี่น้องเอ้ยหากินหาอยู่แถวนี้ละครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนอ๋อฝนก็มาแหละผู้ขับท่านผู้ชมผู้ เยอะเฮ้ย สิได้รีวิวบ่เหิงเด้อนี่เด้อ สิได้รีวิวบ่เหิงครับท่านผู้ชม ฝนมาก็สิได้พาอำลาพาจากนะครับ อยู่บ่ได้ได้ฝนมาแล้วพูนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ สิเปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวใบบัดนี่ เปลี่ยนเป็น เลื่อมครับเปลี่ยนเป็นเลื่อม บาทนี่ อันนี้ใส่ถุงมัดไว้ก่อนครับ ท่านผู้ชมก็เบิ่งน้ำเบิ่งในไปท่า เดี๋ยวตะปานหา เลื่อมที่มันตรงงามๆมาตีก่อนครับ โอ้หาเหยื่อนี่ก็หาเป็นชั่วโมงพุ่นบ่เพราะว่าได้เนาะ กระโบดอกครับมาเอาตัวนี้แหละนี่ ท่านผู้ชม ได้แล้วครับได้แล้วครับอันดีค่ะ ฝนหยิบมาอะไรได้นี่เอานี่ตัวนี้ครับ ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้วสิได้ไปเซาเทียงเพื่อนผู้แหละครับนี่ สิได้ขึ้นไปเซาเทียงเพื่อน ฝนมาแล้วก็สิได้ ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม อันเดียวมาแล้วไปขึ้นเทียงหน้าก่อนครับ นั่นอย่างอันนี้ก็ขึ้นมาอยู่พี่สะ ฮะ โอ้มันงั้นครับ เอา มาจากบาทสองบาทจังขึ้นเทียงเนาะครับเนาะ มาแล้วครับท่านผู้ชมฝนมาแล้ว เอา บาทสุดท้าย ฮะ สงสัย มันต้องอยากฮ้อนๆจักหน่อยบ่ ต้องแดดๆเศร้าๆได้เขาเว้าปลามันจะกินเหยื่อเนี่ยจักหน่อยครับท่านผู้ชม นี่มันสิมาเล่นในนี่แหละนะทางขาดนี่แหละ ใครอยู่เขามีเถียงครับนี่เถียงใกล้ๆนี่แหละครับ ถ้าฝนมากะ ถ้าฝนมากะ เข้าเถียงครับ เถียงที่ ผ่านมานี่แหละ
โอ้ ในการแล้วปีท้ายปี ยังรถออกมาก็ยังเอาเงินติ ถ้าใจอยากให้มันออกมาคือกระต่ายพูดมาแล้ว
ฝนมาครับท่านผู้ชม
เกี่ยวหญ้าทุกวัน จ่อยบ่ทำนี่บ่
เอา ฝนฟ้ามาแล้วครับท่านผู้ชมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวให้มันบรรยากาศฟอดฟ้าปลอดโปร่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรายังสิมาลุยกันต่อ นะครับ เอาสำหรับผู้ที่ติดตามปานคุณอ้วนกาลุ้นครับ ตึกทั้งปลาข้อเหยื่อปลาสูดนี่ดีนี่เลื่อมครับ บ่อยากเลื่อมปานใดบ่ได้คัดบาโซครับบ่ได้คัดบาโซอยากมองจักหน่อย เป็นย้อนอันมองๆนี่บ่มันยังบ่อยากกินเหรอ เอาเดี๋ยว เมื่อใดปานคนอ้วนสิเอาบาโซคัดให้มันเลื่อมๆเนาะ อาจสิมีผลครับ เอา ก็เอาไว้แค่นี้กับผู้หนูผู้ มืดมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาสิไปเซาเถียงเพิ่นนี่แหละนี่เสียงชาวประมงนี่ เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ